นะครับก็กลับมาแล้วนะครับเอาช่วยแม็กเจ็ดหนึ่งสิบแปดกำลังคุ้มกันผมอยู่นะ
แต่ลงคงเปิดหรือปิดอยู่น่ะปิดเปิด
ปิด เปิดอยู่เนี่ยเปิดเราเปิดอยู่เนี่ยดู
ซอมบี้ซอมบี้หนีแป๊บ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอ้อมก่อน
เฮ้ย อ๋อเราเจอชื่อนายแล้ว เอาไงดีอะเราจะเราจะรอดชีวิตยังไง
ขึ้นมาเลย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 
ขึ้นมาเลยใช่ไหม
อ้าว โอ้
อ้าว
เอ้ยแหลกอยู่นี่เองแหลกแหลกแหลก ช่วยด้วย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 เออ
ไม่ช่วย
เอาสเกลเอาเอาตัวอะไรก่อนดิเออ เอาซอมบี้ก่อนแล้วกัน
มันอยู่ตรงด้านบนเราหรือเปล่า
เออสเกเอออันนั้นเออเออโอเคเข้ามาเลย
โอเค
ปลอดภัย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีตัวอะไรแล้วมีแต่เขานี่แหละ
น่ากลัวจัง
คือมาดิ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลแม็กแม็กหาย
นี่ไง
เอ้ยไปกันแล้วไปเร็ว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 
เอ้ย monster เกิดแถวบ้านเรา
เอาไงดีเอาไงดี
มีดาบไหมน่ะ
มีสิ ไม่เป็นไรมันมาทางนี้มันไม่มี monster เชื่อเรา หรือมี
เอาตอนเดี๋ยวเราไปบุก monster แถวนั้นกันมันเยอะมากเลยอะ
จริงๆเราขอไปเตรียมตัวก่อน
ไม่ไม่ต้องเอาอาหารไปเก็บอาหารไว้นี่แหละ
แรกอะช่วยด้วย โอ้ยมันตีเราทำไม
เร็วๆไม่ต้องเผา
เราขอเผาอาหารก่อนแค่หนึ่งอัน โอเค
ลุยลุยเลย
เราขอเราขอเอาเอาหลักเผาเหล็กก่อนที่ได้มาแปดอันพอดีไปแล้วนึงเก็บของก่อน
ดูดิตรงนู้น monster เต็มไปหมดเลย
แต่ของมันสำคัญมากนะ
แต่ว่าไม่มี creeper นะมีแต่ซอมบี้ซอมบี้ skeleton spider
แป๊บนึงนะ
เร็ว หนึ่ง
โอเคเราไปแล้วแป๊บนึงเราเก็บของก่อน
สองศูนย์
ธนูธนูเอาไปเอาไป
ไม่ต้องเอาธนู
อ่ะ
สาม
แป๊บนึงมันเยอะมากเลยนะ เข้าใจไหม คือมันเยอะมาก
ก่อนนู้น creeper
มาไปกันเลย
แป๊บหนึ่ง
สามสองหนึ่ง อะไรอ่ะ ไอ คิว โล
เร็วเอ้ยซอมบี้
ทีบี
ซอมบี้ spider spider พี่บีเดอะสตาร์เหรอ
แป๊บนึง
โอ๊ย
เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยลงไปหน่อยได้ไหมเนี่ย
ซอมบี้ช่วยด้วย ไปไม่ได้เออ มาเออ spider มันจ้องอะไร
เฮ้ย